ย ดินลิ้นลมปาก ลำบากหัวใจสลาย หัวใจผู้ชาย หลอกง่ายหัวใจโลเล ไปหาวงใหญ่ มีแฟนใหม่แล้วตีคนดี ปล่อยน้องอยู่หน้าเวทีคอยอายคนดีบ่เห็นอายมา ตีมาลีตีตี จังข่อยเอาไม้กล่าวขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับเสียงตบมือเพื่อนว่าเสียงตบมือคือเสียงสวรรค์ตัวสิ่งสำคัญคือแรงเชียร์แรงใจบ่บ่หลายใหญ่ห่างคือเก่ามันสิบ่ได้ฟ้อน
ห่วย มันคือเขียวแต่ละผู้เว้ย พ่อจะมายังพอ ว่าพี่
พอจังไดพีตัวเนี่ย ผู้บ่าวหมอละเพี้ยนสีตัวเนี่ยเพิ่นพอจังไดเกินพี่ไอ้สันตัว
โอ้ยพี่อ้ายขอโทษเด้อ โอ้ หน้าเบากับจังไดมันคือยังงงแท้บ่ ครับ เออพี่อ้าย จะมายืนคือพระเอกหนัง เอ็ม วี แท้ <laughs> แค่เห็นว่าพระเอกหนัง เอ็ม วี แล้วยืนเท่ขนาดเด้
พระเอกทางเสียพานหัวหน้า
ฮะ พระเอกทั้งเสือพันติ โอ้ ฮะ
คุณการอันนี้กับคุณละวีสันตัวนี้
อ้าวบ้านละครเหรอหมูเจ้าน่ะ เออ เพียพระเอกอ่ะ พระเอกเนี่ยจำเป็น ทั้งช่องสาม ที่แม่ทั้งพูนเห็นชัดบ่แม่ ลูกไส้รอบ่ ครับขันเพิ่นท่วงอย่าไปเถียงเพิ่นเด้อครับหลักฐานมันเห็นนำกันทนโทอยู่ ครับ ครับ <laughs> ฟังรับซะก่อนเกียรติฮอดวันเกิดเปิดออนซอนที่นี่ครับ หนึ่งหนึ่งเก้านะครับชาตรีโพสิมครับ ขอบคุณท่านคณะเจ้าภาพน้องแนนเด้อ ขออีกรอบหนึ่งกันแล้วกันขอการแน่นะครับบางทีจำซื้อ ที่พอเฮาบ่ได้นะครับ ขึ้นบ่ออกขึ้นบ่ท่านครับ ขอบคุณน้องแนน สถานที่บ่อนนี้คันมัน จำบ่ผิดว่ามันเคยมายุ่นละ ครับขอบคุณขอบคุณครับ เขียนเอาก็ได้น้องแนนพ่อแม่ครับขอบคุณหลายครับ ขอบคุณหลายๆอีพอ คุณแม่คำพันธ์ ทวีศักดิ์ อีแม่คำพันธ์นั่งอยู่ใส่นอแม่คำพันธ์ ลูกสวัสดียาวๆเด้อแม่คำพันธ์เด้อ นะครับมาคำคำว่าได้ไปหาอีแม่ก่อน นะครับเออ คุณพ่อคำเกี่ยว เราเป็นคนจิตใจดี คือกันกับลูกไส้ซาตีกับเพ่นสี เอ่อที่ได้มาเสพสองมาเป็นบริวารในกองบุญ บริจาคให้ทั้ง หน่วยงานหรือโรงเรียนนะครับต่างๆบ่พ่อ เพิ่นยังทำบุญบริจาคให้กับบริวารบริวารก็คือศิลปินหมอลำนำครับขอบคุณหลายๆครับอีแม่คำพันธ์เดี๋ยวลูกจะเอ่ยน้ำเดี๋ยวฟังลำซะก่อนเนาะ มีการไล่สดน้ำติปาเดี๋ยวดิ ไล่สดบ่ สวัสดีพี่น้องทั้งบ้านเด้อ ปกติผมบ่ให้ไล่สดเด้ ครับแต่ว่าการไล่สดบ่ไปอย่างครับเมื่อนี้อนุญาตให้เพราะว่าอีพอคำเกี่ยวเล่าใจดี โอละเนาะ เออเอาละแล้วจะแม่นสาธุสาธุสาธุกุกุสันโทนิโกนาคัมมโนกัสสโปโคตโม สีเอ้ยสีสีอริยะเมตใจโยแล้วจังวาคุณเอ้ยคุณคุณบิดอนมารดาคุณครูบาอาจารย์ แล้วฮะนี่พร้อมคุณสินคุณทานคุณแก้วสามประการจงมาพกมาบังจงมากังมาเลียมในวันนี้ โอ้ ละนอ คนเดิม เอาละฮะนี่จังมันสาธุสารทุนเด้อขาโคนบนอบนิ้วหัตถบาทบังเสียนเลียนประนมมือนบนอบประคุณคู่ไหวขอถวายคู่ไหวเนื้อเสียนเก่ากระหม่อมประนมมือนบนอบเนื้อคิวระวังเสียนเวลาผมสีเอื้อนนอกพระโอษฐ์เผยเสียงพร้อมเดิมพอพร้อมสำเนียงเช้าเดินให้โคตรฟังเอาทางคายขยายก็ไปตามเรื่องเลี้ยงไปให้ได้ของเด้อคุณพอเปอันไหนอย่าได้โขสมองเสียมเสียบแหลมสารทุเด้อขัดเป็นคุณพอคู่ขอให้มาช่วยแอมสถิตแทบในตัวอย่าลันลาอย่าได้มัวเมาหลงบัดลงว่าลำน้ำปองแม่นสิพิษหรือของบ่เข้าลองเข้าใส่คุณพระไตรขอให้มาช่วยกับมาบังไว้อย่าได้ท้องคุณดานลานี่พระพุทธช่วยปองพระธรรมมาซองสองตานี่พระสงฆ์มาลัดในสวยบางอย่างเก่าคุณพระบิดาเงาให้มาดันพร้อมพำเด้อคุณพ่อให้มาจำจองถือดึงเข้าใส่ทางอย่าได้ละขาดทางอารมณ์หลีกแว่นหนีสารทุเดอทรณีสูตรนี้ผู้ลุ้นลองตนให้มาโดนด้านเขาผู้ใดตัวพวกกระหม่อมนำระวังระแวดพร้อมผู้ตัวขาอยู่สุยามนึกอันใดให้ไหลมาจางน้ำนึกอันใดให้ไหลมาจางน้ำว่ายามแม่กระแสนไหล พุทธเดชพระไตรทางสาบให้มาตามตัวข้านำรักษากับผมไม่เวลาลำอย่าได้ปล่อยโอ้ยคนเลยบาดสิอ้อยออดเบากะลำเกี่ยวเกี่ยวประชันสารตัวเดอในผู้อาจารย์นั้นผู้เคยสั่งสอนมาโชว์ละวิชาผมไปให้เลื่อนไหลไว้ลวยย่อเมื่อถวยเนื้อเก่าในบางคมเก่ากระมอมผู้ขากลมละเลิกแล้วปัดอมเกตเกณฑ์สาสารตุเดอคุณครูบาให้มาชักให้ซอยต่างทางเบาให้ผ้าดาวผ้าโดนยาบนไต่ไข่งอองพุทโธเลิศลำให้ดำมากำมาสวยกองดึกจักน้อยให้เสียงคือจ้างของกองสนั่นละลันโหไผ่ละบารูมาฟังนังปะลุมผมลองให้เสียงห้องเสียงหาวยาวไปจะได้ลายอธิบายพูดใดยะมีให้ขาดคำสารตัวเดยกับอเลิศลำนงเอกอละหันเลวหันเอเลวหันเอให้บาดาลมาไข่ปองสิลำวันนี้ทลานีนางลอยอิสุพญานาคให้มาช่วยคำผู้ดำขายาสุไลสารทุนเดยกับเทพทรไทยผู้เนาอยู่เมืองสวรรค์เวทและสุวรรณเลยขุดให้มาเทียมสองข้างเวลาวางแขนปอนน้อยๆก็ให้อ่อนย่อพระกรยกขึ้นให้คนจ้องสองเหลียว ใจเย็นๆเด้อวัยรุ่นนั่น เออหมอลำก่อนพอท่านเฮ็ดแห้งเด้ บาดฟ้อนก็คือจังออกกำไม่นี่เด้ เอาละฮะนี่กัฟังเอาเด้อเจ้าเท่าแก่คุณสารฟังเด้อเจ้าเท่าแก่คุณสารไม่ความว่าเมื่อนี้มาลำงานสัทธาเจ้าภาพทุกทุกคนละต้องทราบกันอยู่เด่นได้เมื่อนี้ขึ้นเวนที่แสงกันขาดหูแต่ฟังเอาเด้อหมู่ข้างนอกขอกพามมือดินเหลวในสิเขาสันนำว่าลำมาชิงจำอวดมือเด่นเดินในสิเขาในประกวดผู้เรียกเวนมอนดีก่อนผู้ใดซิมมีรำรักผู้ไลสั่งเปรียบเด้อพ่อใหญ่ในประดุดกันดังว่าเรียกไข่ในหังแล้วเต็มพวกคนฟังสิตัดสินให้เต็มก่อนละผู้ใดสีแก้มละผัดเบิงเดเกได้คัดก่อนไผ่ดีละมาลำหมวดนางไผ่ลำดีแล้วก็มีผู้เจ้าว่างานต่อที่หลังนี่ลืมพอในผู้ใดบอนดีก็จะเอาไปฟังสัทธายามพอมือนี้ก่อนละไผ่เราสิลำขาดลำจังให้พวกท่านหักค่อยฟังดึกมาจากหน่อยพวกมาลำกะสิปล่อยก่อนพอสอดมารอไปเองแม่นแล้วมันชมมงกลัวกลัวสิเห็นดีเห็นสวรอน้อยค่อยดูพวกมอลำเรียนมามีคู่แข่งกันหลดวันนี้ไพ่บอลดีเด็กมาให้ฟังก่อนดึกพอพอเขาจอดนอกก่อนเขาใส่กันนอกก่อนเขาใส่กัน หมอลำเพ็ญศรี เห็นแต่อยู่ในโทรทัศน์ผู้ดีผู้ดี เออมาเมื่อนี้ผู้ดีกว่าในโทรทัศน์อีก ท่านสจ จับมือโอ้โถโถโถมือจะได้มาขึ้นนิ่มแต่ท่านสจ เออสมางามคักแน่แท้ เพื่อนก็ย่องข่อยคือกัน
มื่อนี้ให้เจ้าเป็นตัวแทนสจเด้อ
ฮะ
ให้เจ้าเป็นตัวแทนพี่สจเด้อ
โอ้ยมันก็ของ แน่นอนอยู่แล้วท่านสอท่อก็เป็นตัวแทนสจตะใดเด้ล่ะ มันเกี่ยวนี่ก็บ่มันเกี่ยวให้ข่อยเด้ เกี่ยวให้ท่านสจเพิ่น บ่มีผู้ลงสมัครแข่งเนาะ เออพี่น้องเรียกเอาเลย
ขันบ่ดีอีหลีเนี่ยบ่มีจังสี่เด้บ้านอื่นบ้านอื่นเนี่ยแข่งกันอุตลุดบ่ได้นี่แปลว่าละสุดยอดอีหลียกให้เลย
เออ กันย้อนบาร
นี่แหละย้อนความดีพี่สอท่อตัวข่อยนี่ล่ะ
เออกันย้อนอาศัยบารมีท่านผู้นำทุกหมู่บ้าน บารมีท่านสจเพิ่นนำประกอบการจังได้เป็นคันบ่มีบารมีมาสิได้เป็นบางไงแต่ให้เกี่ยวจากบาทในเด้อสมาผู้ดีกะเดียกะดอแท้ บ่ได้เงี้ยนดอกมันเว้าอยู่ไกลให้ หมอลำซาตีมันคือผู้ดีแท้ที่ ผมสิกล้าเถียงตีหลักฐานมันมีอยู่ปานเนี่ย เอาละฮะนี่จะสาวนางเอ้ยเพ่นเอ้ยเพ่นสีเอ้ยสีร่วมกันแล้วเอิ้นว่าเพ่นสีเจ้านับเอาเอิ้นนับแต่เลี้ยวเหตุหน้าพระเสด็จลงมาผู้จากปากกระดงดงละมาเออคนเลยเหลียวเบิ่งทรงว่าบัดเทียบทนไทยอยู่ในห้องแห่งสวรรค์คิ้วคาดคันคิ้วคาดคันละเป็นละน้ำเชียงยิกอยู่ในโลกาบ่ทนางงามย่อยคอนางแขนสายสอยนาฬิกาคันคอสาตีลำสาตีลำในข้อเกี้ยวได้บอกอภัยบางบางเห็นบ่ละเป็นพี่เว้าเล็ดโอยงามมายิงเจงจังเขาก็ลือสันนำว่าซามานานเลวคำว่าแนวน้ำสุภอินทามาใหม่แนวน้ำสุภอินทามาใหม่มาโพดภัยพี่น้องเจ้าเชื่อมุปชาหรือแม่นบ่ละแม่นเจ้าในบ่ลามแม่นบ่ละแม่นเจ้าในบ่ลาพวกเขาซาดังดังคือฟังเขาลือซากันโหลดปันเอาประชาชนเขาว่าว่านางงามของโลกเพ่นสีนางว่านั่นเพ่นสีนางว่านั่นว่าคือเจ้าแม่นบ่หรือแม่นบ่ละแม่นเจ้าเนมบ่แม่นบ่ละแม่นเจ้าเนมบ่โอ้แม่ละบ่ขอถามโทษเด้อไปโคละงามให้พี่ชายขอเกี่ยวมาเห็นละกันวันนี้สิเขาจ่าเกี่ยวหน่อยโอ้ยนางเอ๋ยโอ้ยนางเอ๋ยเป็นพญายาบสดสิขอเบาตืมแถมแก้มเอ้ยแก้มเอ้ยแก้มท่านสจฝากมาบายแก้มละ
บายซื่อๆเต เราบ่ว่าฝากหอมแน่ติ
เอาอันนั้นมันบันที่สอง เออ
จักละข่อยก็คืดน้ำเนาะ
อย่าแพงเถอะ นี่ละย่ำกำลังเป็นตะบายอ่ะ ย่ำเป็นแสเป็นสาวจังสี่ละ เออคันนางเอาผ้าปิดดังอยู่หันว่าเป็นตะบายได้เป็นตะบายเอาโหลดนี่น่ะ
ขันชาติข่อยสีแพงอยู่เด้ นี่ข่อยว่าถือถือว่าเป็นพีสอสอได้นะข่อยพ่อแพงดอก
บอบหน้าที่สอสอให้แล้วสมัยหนาวสอสอเลยที่เจ้าอ่ะ แก้มเอ้ยแก้มเอ้ยแก้มบัดไปใช้เลี้ยวในผู้สองแก้มบัดส่วนผู้ใดแลนนาเต้นอาละสิได้อยู่สดไอ้นอนหลวมห่วมเตียงเจ้าเตียงเลียงเตียงเลียงเจ้าผู้ใสแห่งเฮียงให้เลียงอายไปเนี่ยยาสุบดแทนและให้และพี่ลำเดียวลำเลียวให้และพี่ลำเลียง ข่อยจะมาแต่งตัวคือพออแท้นี่ พวกเน็กไทยย่างดี เจ้าก็จะมันคือคู่ผู้ซอยสอนเนาะ มันนี่พออกับคู่ผู้ซอยสอนเสียมาสู่กันนะ
พออนี่ย่อมาจากอีหยัง
ผัวอีอ้อย <laughs> วันผมน้อยกันดิ
เราเข้าใจผิดเนาะค่ะเนาะ
เอาละฮะนี่ขันเบาซ้ำในภาษาก่อนนอละได้เบาซ้ำนี่สาก่อนนอก่อนเบาซ้ำนี่สาก่อนนอก่อนสิผ้าเข้มพอบ่เดินลงไปหน้าว่าสิผ้ารังนอบ่เดินมาดมซ้อมเรามีนานเลวมีนานแล้วรอมีแล้วเลียงละมาลงเปียงเปียนหันจากทินละบ่เอิญสั่งลงตาจากทินละบ่เอิญสั่งลงตาในศิลาโคตรงามาลวงไก่เข้าห่วงหอมมาลาในลงมาลมเฉยเฮยห่วงหอมในสวงโอดเอาหอมในสวงโอดเอาคันนิ่งเจ้าบอนเอิมขะเหลียวเบิงนันคันนันนาในมัดป่าเมิดคืมปีไม่แถมเถิงป่าเมิดคืมปีไม่แถมเถิงเนี่ยมาเลิกลงไหลอาบโลกห้ามเพื่อละคำละคืนละวันละเหมือนข้าเนืองอน้องกองป่าหัดทันละบ้านละขันแดดเดาเข้าตู้พงหูเดี๋ยวเบิ่งแนบเดี๋ยวเบิ่งแนบมนุกอีจู่จิกจอกค่อยตอมสมเสียงมาละขันข้านี่นั่นละขันห้องคณะอาสาตรวจในดงกำเถื่อนเดือนละสิบเอ็ดนอดแล้วหาวจ้อยค่อยไปลิงเบิ่งไม่ว่ายี่ยองลมตีลิงบ่ไม่ว่ายี่ยองลมตีไม่ลมมีลมพัดลัดลงโดงคอยมีเริ่มพอมีเริ่มพอไม่ลมไว้ลมตองลำเพิ่นเดินเดียวไปคนเดียวไม่จ้อยค่อยสู่บ่เห็น นานวลละแค้นส่วนแน่นหนาบ่แค้นเออ ครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ หมอลำก่อนสักทีละ ก่อนว่ามันก่อนสักหมอลำก่อนประโยคศิลปินหมอลำก่อน สีห้องเพียงใดสีเฮ็ดไปจังใดก็ต้องให้มีสีหน้านวลซะก่อน คันศิลปินมาบ่แม่นสีคันบ่มีสีหน้านวลนั่นคือนักร้องธรรมดา คันล่ำไปล่ำมาสีหน้านวลส่วนได้ไว้แน่ในเด้อน้องอันนั้นคือศิลปินหมอลำเลียนมาจากคุณครูโดยตรง ได้รักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามสังเกตเบิ่งดีๆโลดคันมีสีหน้านวลสัตว์เพิ่นตบมือให้อันนั้นคือหมอลำอีหลีเออ เอาหัวรอให้ยัง โอ้อยากฟังไปอีก โอ้เพิ่นสงสัยว่าไปหยังหมอลำจังว่าสีหน้านวล อธิบายให้น้องนุ่งเขาฟังเข้าใจก่อนท่านสจครับ เนี่ย มันเป็นจังซี่ ก็คือนายพานเศรษฐบุตรนี่คือสามีเท่าแม่ยายนวล แม่ยายนวลนี่ตามสามีเขาไปล่าเนี่ยล่าสัตว์อยู่ในโคกในป่าไปได้ยินเสียงนกกระเวก ได้ยินเสียงนกกระเวกอยากได้หลาย เสียงมาคือมวลแท้ เออ มันบอบบี้อมาตเสนาไปหาได้ก็คือลำปีลำออเอามาเฮ็ดให้ไก่เคียงกัน กับเสียงนกกระเวก อันนี้เป็นการระลึกหาแม่ยายนวล เมียของนายพานเศรษฐบุตรสีหน้านวลส่วนได้ไว้แน่ได้เดินนองเออหมอลำกรทั้งหลายก่อนสิลงก็ต้องเอินหาแม่ยายนวลสก่อนผู้หาเสียงแค้นไห้ที่แรกความหมายนั่นนะเอาบัดนี้เจ้าบัดเนี่ย ตายแล้วเพิ่นหัวล้อข่อยข่อยตัวไปจังไดเพิ่นก็หัวล้อข่อยเนาะ <laughs> ผมอ่านหนังสือมาดอกท่านสจครับจังไดมาเว้าสู่ฟังครับแม่ยายนวลนี่คือเมียนายพานเศรษฐบุตรผู้หาเสียงแค้นให้ที่แรกครับบ่แม่นแนวอื่นดอก บัดนี้เดี๋ยวทำหน้าที่เจ้าก่อนเนาะ โอ้ เอาที่สบายใจเลยติ ห่วยมันสิบ่เป็นบั้นเป็นตอนบ่ เด้ คันล่ำก่อนธรรมดาแล้วบ่นี่ล่ำก่อนประยุกต์เป็นจังไดบ่เนี่ยเอา เออคันมาจังสันเอาซะก่อนหมอลำก่อนประยุกต์เป็นจังไดเอาเชิญขน่อยบ่เนี่ยนักดนตรีเฮาพร้อมเราไปหางเครื่องหน้าเวทีพร้อมเราไป เอาพร้อมเราแก้ส่งออก หลังจากสีนานวลแล้วมาฟังมวลซืนแบบหมอลำก่อนประยุกต์สะก่อนเป็นจังไดเซินขน่อย อย่าตั้งท่าฟังคือสิขาง้อขาคุ้ยเลยแม่ฟังล่ำแม่ เอาให้เป็นธรรมชาติคืออยากฟ้อนกับฟ้อนใส่โลดบ่ไปหยัง นี่เห็นบ่นี่คือน้องไส้ข่อยนี่ เออเราคืออยากฟ้อนแล้วก็ฟ้อนเลยอันนี้เป็นธรรมชาติเนี่ย โอ้ เอาหมอลำซาตี เพิ่นคือบวชแต่โดนเราจะมาโห้อย่างย่ำนี่ อันนี้แม่นหมอลำขอเสียง ท่านหมอลำขอเสียงก็ต้องขอแบบนี้ บ่คือคอนเสิร์ตไหมไทยเด้ขันไหมไทยนี่เสียงอยู่ใส่เสียง ไกลๆเด้อขันไหมไทยมา
ข่อยข่อยเกือบมันถือลูกหลงเกือบมันข่อยหลงพอท่าน
เออมันก็คนละอย่างบ่แม่นคอนเสิร์ตไหมไทยอันนี้หมอลำโอ้ โอ้ย สมบัติคือถือเลขศูนย์สามข้างแน่แต่ เอาเด้อผู้นี้ละพัวเอาเด้อผู้นี้ละพัวฟังลำยาฟังลำก่อนลำจังไหนลำจังสีลำแบบใดจังสีเหลวลำใส่ไม้นี่เหลวไม่ใหญ่โอเดโอนอพี่น้องเอ้ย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 เด้อลงเด้อ จะเป็นตะสั่งหมอลำผู้ใส่ มกราคมพามีนา มกราคมพามีนาขั้นเมษาพฤษภามิถุนา ตายแล้วคอยตายแล้ว <laughs> มันมาแม่นมองเล่นติ๊กตอกได้เนี่ย <laughs> มันเป็นน้ำหมอพิษนี่ละ ผ้าคอยว่าตัว
เป็นน้ำมือแสก
เมื่อแซกดิ บักขึ้นวันศิลตัวเนี่ย เอาเด้อวันนี้ละพัวลับลำเนี่ยว่าลับไม่อะไรบานลับลำเนี่ยว่าลับไม่อะไรบานเป็นลำภาษาตรงตูนว่าลำโยนแห่งดีลำแบบมีขั้นกินเพิงแบบป้าเฮินเพิงลมอุบลมทังลับนั่นแล้วแบบตามตูนทังแง่บะลมบบะมะนำลำแกงไหลแล้วก็ในแขนปลายแขนปลายเศร้าท่าลาบะเฮแกนแง่กันแง่ในแขนปลายในแขนปลายเศร้าท่าลาบะเฮแกนแง่กันแง่ลำเดือพอแบบแก่ปลาลองปลาลองของลำบนตะพูนเสียงโยนโยนมาโยนโยนดังยาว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 มารับนานนานอานาแบบลมพัดเผาลมพัดภาวะจุลแกงไก่ขันแล้วผู้ออกจากขันว่าเรามาสั่งลงตาลำแบบกาขันลงคอลงคอเจิดเจยเบนเจิดไม่ลำมาเลยลำสันสิธนาดอนโดดงเสท่านดอกพระนาแล้วทรงซ้ำทรงสมลำเจ้าทรงสาว ก็จะได้สมงามข้างแดด นั่น เอาเด้อผู้นี้ละพ่อสบายดีเด้อละแม่นพี่น้องพี่เรากันป่ายาลุงตาขันผู้นั้นเนินเนินเนินเด้อลูกเด้อที่มาฟังลำฟังลำมาตำสูงลงป่าขันสุกดีนอสุกดีนอจะได้มาเห็นหน้าบุญพระราสาตาสาตาขาดเสด็จมาห่วมบุญท่วมหัวนั้นแม่นจังพร้อมจังพอมาเห็นหน้าพบกันไม่เข้ามาคณะญาติทุกสันทุกสันขออยู่สบายสุขเป็นจังไดขันสถามสถาบ่มีโลกข้าถูกโลกข้าถูกค่อยสบายที่ทวนการทำสวนว่าการทำหัวการทำหัวหัวปีดีบ่พ่อแม่พี่น้องสบายบ่พ่อลุงพุกพ่อห่างพุกพ่อห่างกันพุกพ่อไม้มีเมียไม่ยังคำปันให้เดินเดินเดินเด้อลูกเด้อกะจังสิลับจังสิลับมาคู่ขอมาซ่อนกีดนร้อนนแม่นนางไม้นางไม้ผัวตายที่ปอยจังนั่นเด้อผู้นั้นเด้อนั่นเด้อคันอนาผู้นั้นนานานาค่อยเลี้ยงลูกน้อยสบายมันอยู่นี่ให้ปีนี้สิมีคู่หรือยังอะไรปีนี้สิมีคู่หรือยังอะไรกันเด้อกันเป็นแถวกันเป็นแถวใส่กระโปรงทุ่งเถาว่าจังใดทั้งเจ้าสบายดีคุณสุญญาณกันปันได้นอปันให้เด้อสิแต่งละสู่พวกกินเลี้ยงโมฟู ขอเสียงแม่ลูกอ่อนหน่อยครับ โอ้ย เจ้าสมคือขอแตกต่างหมู่แท้
บ่แม่นท่านสอสอสิเมียบ้านนี้จากเข้าเลยเตียฮะนี่
ท่านสจเอ้ยก่อนสีเมียกับมาฟ้อนเนี่ยเด้อ <laughs> ฟ้อนสะก่อนเด้อท่านเอ้ย มาให้กำลังใจน้องนงจากคนละสี่ร้อยห้าร้อยสะก่อนยังเมีย เอาละฮะนี่เดือพอสิมีแต่ยงบ่โกงส่งหัวออกบ่ทันตกทันลงใจทันลงใจปะแกไปหยุดไปลองพักไปทางหน้าหาไปแล้วแบบไม่เหลือนั่นเนออันนาสิจังสันพ่อให้ลองเอาว่าดูอีกเด้อพ่อได้กับท่านผู้รู้ท่านผู้รู้มีเกียรติศักดินาท่านอาจารย์คุณครูคนละโคโมคนนายพร้อมก็หอมใจตั้งว่าทำงานระหว่างแกนเงินเดินพวมอะไรขึ้นและขึ้นตะเวขึ้นเรือลังอีกกับเด็กน้อยแม่นน้อยนั้นน้อยนั้นคือปุญญาอนาคตวัดสาเรียนคัดเอบีคัดเอบีโมโออยู่ใดโมสมัยสาวเสือไม่ได้ยังคอยอยู่อีกกับท่านน้อยแม่นคุณหนูอีกกับท่านน้อยแม่นคุณหนูมัธยมสี่ห้าหนูจากคนสบายนั่งกันเด้อแล้วก็เป็นสายลายเป็นสายลายหัสวิตตาบานเรียนหางานเรียนหาเงินเรียนหาเงินจึงก็เดินหาสู้พวกคุณหนูน้อยแม่นพวกเขา พวกเขาอนุบาลเขียนอ่านอนุบาลวัดอนุแล้วพร้อมพร้อมปั๊มพอมาจำไว้สุขุนขันจำผมไว้นี่ผู้สื่อซาตีจำผมไว้นี่ผู้สื่อซาตีอย่าเสลือบ่เด้อครับต่อไปทางหน้าหาเด้อเด้อครับต่อไปทางหน้าหาไปหาเชิญเยี่ยมสารคามผักแวเชิญเยี่ยมสารคามผักแวบนเป็นป่าแหล่ๆโอ้ไปแม่ ไปแบบโอ้ เอาไว้สไลด์เตยซะก่อนยินดีต้อนรับ แดนเซอร์ลูกเขย มันแมนบ่ ไม่พอเท่าจับมือผู้ใส่น้ำกันมันสิหมานบ่ละมึง มันต้องผู้ยิ่งตัวก่อน เอาอยู่ดีไม่แห้งลูก